ตอนที่ 9 คลื่นปราณฟ้าประทานรากวิญญาณมานะสร้าง ทันทีที่หลี่ฉางหมิงเอ่ยออกมาตำหนักไท่เสวียนอันโอโถงก็เงียบลงกระทันหัน โดยเฉพาะเหล่าหัวหน้าที่เอตโรเรียกร้องให้ถอดชื่อเมืองเสี่ยวชื้อออกก่อนหน้านี้ สีหน้าของพวกเขาเดี๋ยวคล้ำเดี๋ยวซีดต่างก็มองหน้ากันไปมาอย่างฉงนสงสัย เป็นไปมิได้เป็นไปมิได้เด็ดขาดเหตุใดเมืองเสี่ยวชื้อถึงมีอัจฉริยะบำเพ็ญเพียรกำเนิดขึ้นมาพร้อมกันมากมายเช่นนี้ได้ ใช่พวกเราต้องฟังผิดเป็นแน่5 ปีก่อนตอนยอดเขาของข้าไปรับศิษย์ที่เมืองเสี่ยวชื้อแม้แต่รากวิญญาณชั้นกลางก็มิมีแม้สักคนเดียวแต่บัดนี้เพิ่งจะผ่านไปเพียงแค่5 ปีเหตุใดจู่ๆถึงมีอัจฉริยะบำเพ็ญเพียรเกิดขึ้นมากมายเช่นนี้ได้ นักพรตเย่ชิงขมวดคิ้วแน่นเขาอดมิได้ที่จะโบกมือไปมาหากข้าจำมิผิดหลักก็300 ปีมานี้เมืองเสี่ยวชื้อปรากฏผู้ที่มีรากวิญญาณชั้นกลางเพียงคนเดียวเท่านั้น เวลานี้ คนที่ตื่นเต้นดีใจที่สุดก็คือผู้ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวังอย่างนักพรตหยวนเจี้ยนนั่นเอง เกือบ20 ปีมาแล้วที่ยอดเขากระบี่วิญญาณมิเคยได้รับศิษย์ที่มีรากวิญญาณชั้นยอดแม้แต่คนเดียว แต่วันนี้กลับพบอัจฉริยะบำเพ็ญเพียรที่มีรากวิญญาณชั้นยอดพร้อมกันถึง7 คนอีกทั้งยังมีอัจฉริยะบำเพ็ญเพียรที่มีรากวิญญาณธาตุทองชั้นสูงที่หายากอีกคนด้วย วินาทีนี้นักพรตหยวนเจี้ยนจะสงบนิ่งเหมือนมิมีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร ช้างหมิงเจ้าบอกอาจารย์อามาสิว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ นักพรตหยวนเจี้ยนลุกขึ้นยืนเพียงพริบตาร่างของเขาก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าของหลี่ฉางหมิงก่อนจะคว้าแขนของหลี่ฉางหมิงด้วยความตื่นเต้น อาจารย์อาหยวนเจี้ยนจริงแท้แน่นอนขอรับ สีหน้าของหลี่ฉางหมิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มขณะเอ่ยด้วยเสียงขลุกขลัก นักพรตหยวนเจี้ยนยังมิอยากจะเชื่อหลี่ฉางหมิงจึงได้ส่งบัญชีรายชื่อให้กับนักพรตหยวนเจี้ยนพร้อมเอ่ยเสริมว่าไม่เพียงเท่านั้นนะขอรับศิษย์น้องเล็กที่เข้ามาใหม่ทั้ง8คนต่างก็ขึ้นบันไดได้ถึงขั้นที่72พวกเขามิเพียงแต่มีพรสวรรค์พิเศษร่างกายและจิตใจยังแข็งแกร่งจนน่าตกใจอีกด้วยขอรับ นักพรตหยวนเจี้ยนมองหลี่ฉางหมิงแวบหนึ่งก่อนจะเปิดบัญชีรายชื่อออกดูไม่นานก็พบรายชื่อด้านล่างของยอดเขากระบี่วิญญาณ หลี่ชุนเฟิง เจ้ากวงอี้ ฟานจงหยาน เว่ยจงเสียน อูซานกุ้ย หลี่ชิงเจ้า เมืองเสี่ยวชื้อมีเด็กเข้าร่วมทดสอบรากวิญญาณทั้งหมด8คนทั้ง8คนนอกจากหลี่ชุนเฟิงที่มีรากวิญญาณธาตุทองคำชั้นสูงแล้วคนที่เหลือต่างก็มีรากวิญญาณชั้นยอดของธาตุอื่นๆต่างกันไป ตัวอักษรโบราณลายมือเป็นระเบียบละเอียดรอบคอบ เพียงแวบเดียวนักพรตหยวนเจี้ยนก็จำลายมือนี้ได้ อีกทั้งด้านหลังยังมีชื่อของลู่อูซวงลงไว้เป็นการยืนยันอีกด้วย ฮ่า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  นักพรตหยวนเจี้ยนค่อยๆปิดบัญชีรายชื่อลงพร้อมระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ขอบตาของเขาเอ่อคลอด้วยน้ำตาขึ้นมาโดยมิรู้ตัวใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยกลับมีสีหน้าที่ยากจะอธิบาย ทั้งดีใจตื่นเต้นปลื้มปิติและอายใจ นี่ต้องเป็นความเมตตาจากสวรรค์เป็นอิทธิฤทธิ์ของเหล่าบรรพจารย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนโดยแท้ ท้ายสุดนักพรตหยวนเจี้ยนก็เดินไปที่หน้าประตูตำหนักแล้วตะโกนออกมาอย่างอดมิไหว ช้างหมิงตอนบันทึกมิมีอะไรตกหล่นใช่หรือไม่ เวลานี้นักพรตฉางเสวียนเองก็อดที่จะสงสัยขึ้นมามิได้เสียงอันทรงพลังจึงเอ่ยถามหลี่ช้างหมิงออกไป เมื่อเสียงของนักพรตฉางเสวียนดังขึ้นสีหน้าของหลี่ช้างหมิงจึงเปลี่ยนไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าให้นักพรตฉางเสวียนเบา ฮ่าฮ่า ในขณะเดียวกันหัวหน้าอีก6ยอดเขาต่างสบตากันครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นเดินไปหาหลี่ช้างหมิงทีละคน พวกเขาเปิดบัญชีรายชื่ออย่างลังเลเมื่อเหลือบตามองรายชื่อด้านล่างของยอดเขากระบี่วิญญาณใบหน้าก็อดที่จะเกิดความฉงนขึ้นมามิได้ ศิษย์พี่ชิงเย่เด็กพวกนี้มีความพิเศษอยู่นะ ทำไมหรือ ท่านดูชื่อพวกเขาสิก่อนหน้านี้ศิษย์ที่เข้ามาใหม่ล้วนแต่มีชื่อว่าเจ้าหมาเจ้าแมวแต่มาเปลี่ยนใหม่หลังจากขึ้นเขาและรู้หนังสือแล้วทั้งนั้น ใช่ดูชื่อ8คนนี้สิชื่อแต่ละคนล้วนมิธรรมดาเลยโดยเฉพาะเว่ยจงเสียนผู้นี้ที่มีความหมายของเต๋าและขงจื้อผสมรวมกันอยู่ หากข้าเดามิผิดแล้วก็พวกเขาคงได้รับการชี้แนะจากปราชญ์แห่งเต๋าหรือขงจื้อบางคนมาแล้วก็เป็นแน่ แต่ว่าหลี่ชุนเฟิงผู้นี้ดูออกไปทางลัทธิเต๋าอยู่มิน้อยหรือว่านักปราชญ์ท่านนี้จะเป็นยอดคนผู้บรรลุทั้งเต๋าและขงจื้ออย่างนั้นหรือ ขณะที่หลายคนกำลังกระซิบกระซาบกันอยู่นั้นนักพรตฉางเสวียนก็เดินเข้ามาอย่างมิรีบร้อน หลังจากได้ยินคำวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคนแล้วจึงมองไปที่รายชื่อของทั้ง8คนหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็ได้เงยหน้าขึ้นมองหลี่ฉางหมิง ฉางหมิงเจ้าไปตามคนที่รับผิดชอบการรับสิทธิ์ของยอดเขากระบี่วิญญาณครั้งนี้แล้วก็ศิษย์ใหม่เหล่านั้นมาที่ตำหนักไท่เสวียนทีนักพรตฉางเสวียนออกคำสั่ง ขอรับหลี่ฉางหมิงตอบรับอย่างนอบน้อมจากนั้นก็หมุนตัวออกไปทำตามคำสั่งทันที เวลานี้นักพรตชิงเย่ก็เดินเข้ามาและกระซิบถามขึ้นศิษย์พี่ท่านเองก็สงสัยใช่หรือไม่ นักพรตฉางเสวียนเอ่ยด้วยใบหน้าเรียบนิ่งรอเด็กพวกนั้นมาถึงดูสิว่าจะหาเบาะแสอะไรจากเด็กพวกนั้นได้บ้างหรือไม่ นักพรตจิวจวีเอ่ยด้วยความสงสัยศิษย์พี่ข้าเดาว่าต้องมียอดคนท่านหนึ่งปลุกชีพจรวิญญาณใต้เมืองเสี่ยวฉือขึ้นมาใหม่ถึงได้ก่อกำเนิดรากวิญญาณชั้นยอดได้มากมายเช่นนี้ เป็นไปได้ ข้าคิดว่าต้องเป็นเช่นนี้แน่รวมกับเด็กที่มีรากวิญญาณธาตุทองชั้นสูงเท่ากับว่ามีเด็กที่มีรากวิญญาณชั้นยอดถึง8คนเชียวนะ ยอดคนผู้นั้นในเมื่อไปเมืองเสี่ยวแต่สำหรับเขาไท่เสวียนที่อยู่ห่างจากเมืองเสี่ยวชือมิกี่สิบลี้เหตุใดเขาจึงไม่ยอมมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของเรากันเล่า หรือว่าเขาจะรังเกียจ ศิษย์น้องเจ้าพูดมิผิดที่ข้ารู้มายอดคนบางพวกก็มีนิสัยแปลกประหลาดชอบเดินทางท่องเที่ยวแต่กลับรังเกียจที่จะเข้าไปในดินแดนแห่งการบำเพ็ญเพียร เฮ้อบางครั้งข้าก็มิเข้าใจยอดคนที่มีชีวิตหลายพันปีพวกนี้เสียจริงๆจริงสิศิษย์พี่ดูท่าที่เราตัดสินใจก่อนหน้านี้คงต้องคิดกันใหม่เสียแล้ว ข้าเองก็คิดเช่นนั้น เวลานี้แววตาที่ทุกคนมองนักพรตหยวนเจี้ยนกลับเต็มไปด้วยความอิจฉา เวลามิถึงหนึ่งก้านธูปหลี่ฉางหมิงก็พาลู่อู่ซวงที่เดินนำพวกเจ้าหลี่หมาน้อยกับพวกทั้ง8คนมาที่ตำหนักไท่เสวียน นักพรตหยวนเจี้ยนเห็นลู่อูซวงพาคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาใบหน้าจึงเต็มไปด้วยรอยยิ้มปลาบปลื้มทันที ทุกคนจากนี้ไปพวกเจ้าก็จะเป็นศิษย์สายสืบทอดของข้าจำไว้ว่าต่อไปต้องหมั่นบำเพ็ญเพียรอย่าได้ปล่อยปละละเลยเป็นอันขาด นักพรตหยวนเจี้ยนและลู่อูซวงสบตากันครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าไปและยกมือลูบใบหน้าอ่อนเยาว์ของพวกหลีหมาน้อยทั้ง8คนราวกับเป็นสมบัติของเขา ลู่อูซวงเอ่ยพร้อมรอยยิ้มศิษย์น้องเล็กยังมิรีบคารวะท่านอาจารย์อีก พวกหลีหมาน้อยสบตากันครู่หนึ่งจากนั้นเสียงอ่อนเยาว์จึงเอ่ยขึ้นโดยพร้อมเพรียงก่อนจะคุกเข่าและคำนับลงกับพื้น ศิษย์หลีหมาหลี่ชุนเฟิงคารวะท่านอาจารย์ ศิษย์เจ้าเจ้ากวงอี้คารวะท่านอาจารย์ ศิษย์เว่ยจงเสียนคารวะท่านอาจารย์ ศิษย์อูซานกุ้ยคารวะท่านอาจารย์ ดีๆลุกขึ้นเถิด นักพรตหยวนเจี้ยนเดินเข้าไปประคองเด็กทั้ง8คนลุกขึ้น เขามองสำรวจเด็กทั้ง8คนด้วยความปลื้มใจก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยเสียงอันทรงพลังว่าอูซวงพวกเขาล้วนมาจากเมืองเสี่ยวฉือเช่นนั้นหรือ ลู่อูซวงพยักหน้าพร้อมกับมีท่าทีลังเลเล็กน้อย นางเหลือบมองพวกนักพรตฉางเสวียนแต่สุดท้ายก็ระงับความสั่นไหวในใจเอาไว้ ในความเห็นของนางตอนนี้ยังมิอาจเปิดเผยตัวตนของยอดคนท่านนั้นในเมืองเสี่ยวฉือได้ นักพรตฉางเสวียนเดินมาตรงด้านหน้าหลี่หมาน้อยก่อนจะยื่นมือไปกดที่ศีรษะของเขา ทันใดนั้นคลื่นพลังอันมหาศาลก็ปะทุออกมามีไอพลังมากมายแผ่ซ่านไปทั่วทั้งตำหนัก เส้นผมหนวดและหางคิ้วของนักพรตฉางเสวียนขยับโดยไร้ซึ่งแรงลมชุดคลุมสะบัดไปมาพร้อมกับรอบกายมีแสงเปล่งประกายออกมาและมีวงแสงแห่งเทพปรากฏขึ้นราวกับเซียนมาจุติบนโลกก็มีปาน ศิษย์พี่ฉางเสวียนนักพรตหยวนเจี้ยนขมวดคิ้วเล็กน้อย นักพรตฉางเสวียนลืมตาขึ้นมาทันทีใบหน้าที่สงบนิ่งเต็มไปด้วยความแปลกใจขึ้นมากระทันหัน นี่มันคลื่นปราณฟ้าประทานรากวิญญาณมานะสร้าง